คนเกิดวันจันทร์ มักเป็นคนอ่อนไหวอ่อนโยนและมีจิตใจที่ละเอียดอ่อน มักจะ มีแนวโน้มได้รับการกระทบกระเทือนความรู้สึกและอารมณ์ได้ง่ายอาจจะรู้สึกเครียดและกังวลมากกว่าคนทั่วไปความรู้สึกละเอียดอ่อน อาจทำให้เกิดความลำบากในการจัดการกับความเครียด คนวันจันทร์มีจิตที่ละเอียดอ่อนอาจจะทำให้มีความขัดแย้งในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ง่ายเช่นนะครับการความสัมพันธ์ในเรื่องของคนรัก หรือคนใกล้ชิดนะครับที่ไม่สามารถแสดงออกได้เต็มที่ การตัดสินใจนะมักจะมีการลังเล ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดูดีไม่กระทบต่อใคร การเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดอาจจะลำบากและกดดันสำหรับคนเกิดวันจันทร์ คนวันจันทร์เนี่ยมีความอ่อนไหวทั้งร่างกายและจิตใจอารมณ์แปรปรวนความเครียดมากอาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายทำให้ท่านนอนไม่หลับปวดหัวหรือมีระบบทางเดินอาหาร เหล่านี้ เป็นลักษณะของตัวคุณหรือไม่ ก่อนจะรับฟังคำทำนาย กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กดเซฟ เพื่อบูชาครูให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าฉันโชคดีปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ตั้งจิตนิ่งๆอาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีเปิดกรรมฤาษีตาทิพย์มาทำนายดวงชะตาสำหรับตัวคุณ อยากดูดวงส่วนตัวหรืออยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป คำว่าเรื่องบังเอิญ ไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณจริงตั้งจิตนิ่งๆขอบารมีปู่บอกดวง เดือนมิถุนายน สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ปู่ฤาษีตาไฟบอกว่า พระอาทิตย์บ่งบอกถึงความสำเร็จความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ เป็นไปในทางทิศทางที่ดี ยังหมายถึงการได้รับการยอมรับ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างดูสดใสมีชีวิตชีวา แย่งชิง ใบนี้นะครับบ่งถึง สถานการณ์ที่มีการแข่งขันและความท้าทาย ตัวคุณ ต้องเผชิญกับการต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ เตือนให้คุณมีความตั้งใจและพยายามที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค การแข่งขันอาจทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น พระจันทร์ บ่งถึงความไม่แน่นอน ความลึกลับและความสับสน ตัวคุณอาจจะรู้สึกหวาดกลัว หรือไม่มั่นใจในสถานการณ์บางอย่าง เตือนให้คุณใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกในการตัดสินใจ หลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิดพลาดจากการมองข้ามสัญชาตญาณที่สำคัญ ไม่มั่นใจ บ่งถึงความรู้สึกลังเลไม่มั่นใจกังวลในตัวเอง ทำให้ตัวคุณ เครียดนะครับทำให้คุณกังวล มากขึ้น ตัวคุณอาจจะสงสัยในความสามารถในทิศทางทางเดินของตัวเอง ใบนี้เตือนให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและพยายามเอาชนะความกลัว การมีความมั่นใจช่วยให้คุณก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ เศษเงิน ต้องดูดีๆนะครับในการทางเลือกนั้นนะครับผลตอบแทนอาจจะได้เล็กน้อยหรือได้รับสิ่งที่มีคุณค่าน้อยนะครับแต่ก็ยังคงมีความสำคัญ ไพ่ใบนี้บอกว่านะครับให้คุณรู้สึกพอใจในสิ่งที่มีและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ได้รับแม้จะมีค่าเพียงเล็กน้อยก็ตามการสะสมและ ความประหยัดนะครับจะนำไปสู่ความมั่นคงในระยะยาว ไพ่ทั้ง5ใบนะครับปู่บอกว่านะครับ ตัวคุณจะเห็นภาพรวมของสถานการณ์ในชีวิตที่ประกอบไปด้วยความสดใสและความสำเร็จที่มาพร้อมกับการที่ต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันการท้าทาย แม้ จะมีความไม่แน่นอนและความกังวลใจในตัวเองนะครับ ปู่บอกว่า ให้คุณเชื่อมั่นและใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ ผลตอบแทนแม้จะเล็กน้อยก็ยังมีความสำคัญและสามารถสะสมเพื่อความมั่งคั่งในอนาคต เลขปาฏิหาริย์ของคุณได้แก่58 103ขอเสียงคนวันจันทร์ และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า ฉันโชคดี